ครับสวัสดีนะครับอ่ะช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ อ่ะท่อแป๊บพวกนี้นะครับถ้าเราจับใช้งานนี่นะครับมันจะลื่นมือนะครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการ ถักเชือกนะครับนะเพื่อเป็นด้ามจับนี่ให้มันถนัดมือนะครับให้มันอยู่นะครับ อ่ะ อ่ามาดูกันว่าการ มัดเชือกแบบนี้ถักเชือกแบบนี้นะครับเขาถักกันยังไงนะครับ อ่าเรื่องนี้ผมจะพาทำให้ดูนะครับ อ่าโอเคไปลุยกันเลยนะครับ อ่ะ แน่นๆครับ อ่ะครับมาเริ่มมัดกันเลยนะครับอ่ะเชือกหนึ่งเส้นนะครับ เชือกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นสั้นนะครับ ครับ อ่ะมัด นะครับ ตัวนี้เราเราจะมัดทับมันนะครับไม่ให้มันหลุดนะครับวิธีการก็คือนะครับ ตัวนี้อ้อมมาข้างหลังนะครับ อ่ะหนีปลายเชือกผมนะ อ้อมมาข้างหลังนะครับ นี่ทับตัวนี้ไว้นะครับ อันนี้สอด สอดเข้าตรงนี้ มาตัวนี้ทับไว้ดีครับ อ่าเห็นไหมครับ อืม นะ เราก็จะสอดข้างล่างนะครับเนี่ยสอดข้างล่างแล้วก็ของเข้ามาแล้วก็มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้เราจะทำมันไว้นะครับทับปมเชือกทับปลายเชือกไว้นะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับ สอดไปข้างหลังนะครับ สอดไปข้างล่างนะครับแล้วก็สอดกลับมาข้างบนนะครับ นะครับลายมันจะเป็นเกลียวมาเลยนะครับ ลายมันจะเป็นเกลียวอย่างนี้ ครับออกมานะครับนี่ ทับเชือกนี้ไว้ อ่าแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับจนกว่าเราจะพอใจหรือว่า มันจะหมดเชือกเรานะครับถ้าเชือกเราต่อได้นี่ก็ก็ดีนะครับอย่างเชือกผมนี่ก็ต่อได้นะครับ อ้อมไปข้างหลังกลับมาสอดเข้านี้นะครับ อ่าเชือกผมมันสั้นละผมจะต่อ อ่ะผมจะต่อนะครับเดี๋ยวเอา เอาสีฟ้าต่อนะครับ นะ อ้อมไปด้วยครับ นะครับผมก็ใช้สามสีนะครับต่อกันนะครับ อ่ะ พอเชือกมันใกล้จะหมดนะครับเราก็ต้องล็อกมันนะครับ นะ หนึ่งนี่นะครับ นะครับปกติเราจะสอดเข้าแต่เรายังไม่สอดนะครับเรามาสอดแล้วรอบที่สองนะครับเนี่ย นะครับ สอดเข้าไปนี้นะครับนี่ นี่ รอบสุดท้ายนะครับ สองทบ นะ นะครับ แล้วก็ตัดลวด ให้ตัดเชือกนะครับ ฮะ เสร็จแล้วเพื่อนนะครับ อ่ะเราก็สามารถจับถ้าเป็น เด็กท่อนกลมนี่เราก็จะจับได้นะครับนะไม่ลื่นมือเลยนะครับนี่ถ้าอย่างเงี้ยมันลื่นนะครับ โอเคนะครับ นะ มัดเชือกเป็นด้ามจับท่อแป๊บนะครับ อ่าก็ไปบูรณาการนะครับ apply ดูนะครับอาจจะไม่ใช่เหล็กกลมก็ได้อาจจะเป็นเหล็กเหลี่ยมก็ได้นะนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กกลมเนี่ยเกลียวมันจะออกมาสวยนะครับนี่เกลียวมันจะออกมาสวย นี่เกลียวม้วนจะออกมาสวยเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับอ่า สุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับติดตามช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะเรื่องของการผูกเชือกมัดเงื่อนนะครับนะเพราะว่าผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวผมเหมือนกันศิลปะแนวนี้นะครับอ่าก็ลองไปใช้ดูนะครับ